โดยทั่วไปแล้วเหตุการณ์เนี่ยเราพูดถึงคำว่าปฐมพยาบาลแล้วจะเป็นเรื่องของการปั๊มหัวใจการทำ CPR การทำแผลเล็กๆน้อยๆปฐมพยาบาลแต่ปฐมพยาบาลในวันนี้ที่จะพูดคุยกันเดี๋ยวจะมีการสัมภาษณ์ด้วยเนี่ยเป็นการปฐมพยาบาลใจเน้นคำว่าใจเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นการรับสมัครอบรมนักปฐมพยาบาลใจเบื้องต้นในคนพิการอันนี้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดทั้งสิ้นเลยนะครับเอาเราไปคุยกับผู้รับผิดชอบโครงการนี้กันชื่อโครงการว่าโครงการอบรมพัฒนานักปฐมพยาบาลใจเบื้องต้นในคนพิการเสริมทักษะการรับฟังอย่างเข้าใจย้ำนะครับรับฟังอย่างเข้าใจ ทำไมต้องรับฟังอย่างเข้าใจก็เพื่อช่วยเหลือผู้ที่เผชิญความทุกข์ใจในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะคนพิการย่อมมีความทุกข์มากกว่าคนทั่วไปเป็นหลายเท่าเลยทีเดียวครับเอาไปคุยกับคุณธิติพรประวัติศรีชัยหรือคุณไมค์สวัสดีครับคุณไมค์ครับ
สวัสดีค่ะ
เล่ากันก่อนว่าโครงการนี้เนี่ยที่มาที่ไปปฐมพยาบาลใจมันเป็นยังไงครับในเบื้องต้นเชิญเลยครับคุณไมค์
จริงๆ โครงการนี้ชื่อถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ My First Aid คือเป็นโครงการที่พัฒนานักปฐมพยาบาลจิตใจเบื้องต้นค่ะ โดยมีจุดประสงค์2อย่างค่ะ คืออย่างแรกเนี่ยเราต้องการที่จะสร้างตัวของแพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์ เรื่องของการปฐมพยาบาลใจพยาบาลหัวใจนะคะ เบื้องต้นให้กับทุกคนเลยนะคะ รวมถึงคนพิการด้วยให้สามารถเข้าถึงได้ แล้วก็เราต้องการที่จะพัฒนาค่ะ แล้วก็ส่งเสริมพลังอาสาสมัครนักปฐมพยาบาลหัวใจ เบื้องต้นในกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนพิการ ซึ่งคนพิการก็สามารถทำตรงนี้ได้ค่ะ เพราะว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเรามองเห็นว่าปัญหาด้านสุขภาพจิตเนี่ย กำลังมาเหมือนแบบมาเยอะมากๆ คือคนมีความเครียดรุนแรงมากทั่วโลกเลยไม่ใช่แค่ประเทศไทยด้วย
ใช่ครับ
แล้วเราก็ เหมือนเราก็เผชิญกับปัญหาว่าคนเครียดเยอะ แต่คนที่ช่วยทำให้ความเครียดหายไปหรือว่าช่วยรับฟังความเครียดมีไม่พอค่ะ
ครับ
พอมีไม่พอเนี่ยเราก็เลยมองว่า เอ๊ะ เรามีวิธีการอย่างไรบ้างนะ ที่จะทำให้ คนที่สามารถรับฟังปัญหาได้ มีเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เลยมีโครงการที่เราต้องการที่จะอบรมคนพิการให้สามารถเป็นนักปฐมพยาบาลจิตใจเบื้องต้นได้ค่ะ
ครับ ครับที่คุณหมายได้พูดว่าเอ๊ะคนเครียดเนี่ยมันเยอะขึ้นทั้งโลกแต่ว่าคนทำให้คนเครียดเหล่านี้หายเครียดมันน้อยลงเพราะอะไรรู้ไหมฮะคำตอบง่ายๆไอ้คนที่เคยไปบำบัดใจให้คนอื่นหายเครียดตอนนี้เครียดซะเองเพิ่มขึ้นด้วยไง <laughs> มันเลยคนที่จะต้องไปทำให้คนอื่นหายเครียดมันเลยน้อยลงไงคุณหมายว่าไหมฮะอ้าวทีนี้มาดูวิธีการอบรมกันแบบไหนรูปแบบยังไงกันบ้างครับคุณหมาย
ค่ะ ก็ เป้าหมายที่เราทำก่อนเลยเนี่ยเราวางเป้าไว้ว่าเราต้องการให้คนมีพื้นที่ที่ได้มาปลดปล่อยมาระบายแบบมากรี๊ดกับฉันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพื่อลดความเครียดแล้วก็ความกดดันนะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของตัวเองอะค่ะแล้วก็ เราจะ training คนพิการค่ะให้เป็นผู้รับฟังในที่นี้คือไม่ได้ให้ไปเป็นนักจิตวิทยาไม่ได้ให้ไปเป็น
ครับ
บุคลากรที่เป็นเหมือนแบบ ทางการแพทย์อะไรแบบนั้นนะคะแต่ว่าเราจะมีการสอนข้อมูลพื้นฐานค่ะว่าการเป็นผู้ฟังที่ดีควรจะมีคุณสมบัติอย่างไรเช่นการฟังโดยไม่ตัดสินการไม่แก้ไขปัญหาให้นะคะเราจะไม่ได้แก้ปัญหาให้กับคนที่
อืม ครับ
ติดต่อเข้ามาแต่ว่าเราจะรับฟังและเราจะสะท้อนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นของคุณบริบทมันคืออะไรบ้างและรับฟังค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ คนที่ปรึกษาส่วนใหญ่เนี่ยจากที่ได้มีการเก็บสถิติอะนะคะเขาไม่ได้ต้องการการแก้ปัญหาให้เพราะว่า
อืม
ไม่มีใครรู้ปัญหาดีเท่ากับตนเอง
อาครับ
แต่ว่าเขาต้องการใครที่จะรับฟังเขาให้เขาได้ระบายโดยที่ไม่ต้องตัดสินด้วยว่าเรื่องที่เขาพูดถูกหรือผิดแต่ว่าให้เขาได้ระบายให้ฟังค่ะ
อืม อืม โอ้อันนี้ดีเลยครับตรงที่คุณมายพูดนะฮะอย่างที่ผมก็ได้ไปอ่านเรื่องนี้มาบ้างนะครับการรับฟังนี่แหละนั่งฟังนิ่งๆนี่แหละมันทำให้เขาผ่อนคลายไปได้เยอะทีเดียว
ค่ะ
แต่ถ้าไปตอบโต้ไปบอกเขาว่าผิดหรือถูกยิ่งทำให้เขาทุกข์ใจหนักเลยใช่ไหมครับคุณมายอย่างงี้
ใช่ค่ะเพราะว่าปัญหาของบางคนน่ะค่ะ
ครับ
ไม่เหมือนกันเนาะเหมือนแบบว่า
อืมๆ
มีปัญหาสมมุติมีปัญหาเรื่องหนึ่ง นายเออาจจะบอกว่าปัญหาเนี้ยเล็กมากเลย
ครับ
ฉันผ่านมาแล้วฉันผ่านมาหลายครั้งด้วยในชีวิตแต่นายบีอาจจะปัญหานี้เป็นปัญหาที่แบบใหญ่มากในชีวิตเขาก็ได้ค่ะดังนั้นเนี่ยการที่เราฟังโดยไม่ตัดสิน
อืม
ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่า ถ้าเราไปบอกว่าปัญหาของคุณเล็กมากแต่ว่ามันเป็นปัญหาใหญ่มากของเขาอะค่ะ
ครับ
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยดังนั้น
โอ้เขา fail เลยนะอย่างงี้เขา fail เลยผิดหวังหนักหนักเข้าไปใหญ่เลยนะครับคุณมายอ้าวทีนี้มาถึงขั้นตอนการสมัครใครที่ฟังอยู่อยากเข้าร่วมโครงการเพื่อไปช่วยคนพิการต่างๆนานาในการปฐมพยาบาลใจทำยังไงขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะดังนั้น ใช่ ค่ะ เบื้องต้นมายเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะได้เห็นลิงก์การสมัครที่ค่อนข้างจะเผยแพร่ไปเยอะมากๆเลยตอนนี้อะค่ะก็สามารถสมัครได้โดยการสมัครแบบออนไลน์นะคะมี
ครับ
QR code สแกนบนภาพโปสเตอร์เนาะแล้วก็มีลิงก์ด้วยอยู่ในแคปชั่นสมัครเข้ามาแล้วก็จะมีให้เลือกค่ะว่าสนใจที่จะ
ครับ
เข้าร่วมเป็นรุ่นที่1หรือรุ่นที่2คือรอบ1หรือรอบ2อะนะคะ
ครับ
แล้วก็ หรือสะดวกทั้ง2รอบก็สามารถเลือกตัวเลือกนั้นได้หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการนำมาคัดค่ะว่าใครสะดวกรอบไหนแล้วก็พอได้รายชื่อที่คนที่จะ confirm ในการไปอบรมแบบ on-site แล้วเนี่ยเราจะมีการส่งอีเมลหาซึ่งจะให้เรียนรู้ออนไลน์เองที่บ้านก่อนค่ะเหมือนกับว่า
อืมครับ
รู้ข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นเราจะมีแบบว่า ตัวของเอกสารการเรียนรู้ให้อะค่ะ ใช้เวลา 1 เดือนในเดือนมิถุนายน
ครับ
ในการที่จะเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ หลังจากนั้นพอเรามาเจอกันแบบ on-site ก็จะมีนักจิตวิทยา มีผู้เชี่ยวชาญมี
อืม
Influencer ที่ยังไม่บอกว่าเป็นใครนะคะ
อาครับ
ยังไม่บอกต้องติดตามนะคะ มาในงานวันนั้นด้วย แล้วก็ให้ทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็เวิร์กช็อปร่วมกันค่ะ
คุณมายไปด้วยใช่ไหม
มายต้องไปทั้ง2งานเพราะ
แน่นอนอยู่แล้ว <chuckles> เพราะถือว่าเป็นผู้ขับเคลื่อนหลักเลยนะทีนี้ถ้าใครที่ได้ฟังแล้วสนใจถือว่าการทำหน้าที่เหล่านี้ในการเป็นปฐมพยาบาลใจเนี่ยมันก็เป็นการทำความดีอย่างหนึ่งนะในการช่วยเหลือคนน่ะ
<chuckles> ค่ะ ใช่ ใช่
ให้เขามีความสุขในการใช้ชีวิตอยู่ตามอัตภาพของเขาเนี่ยนะครับใครที่สนใจสมัครคุณสมบัติล่ะต้องอย่างไรบ้างมีกำหนดอะไรอย่างไรบ้างครับ
เราจะในปีนี้นะคะ เรากำหนดให้เป็นความพิการประเภททางการมองเห็นและการเคลื่อนไหวหรือร่างกายค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถทำทีเดียวพร้อมกันในทุกประเภทความพิการได้ค่ะ
อ๋อครับ
เราเบื้องต้นเราเริ่มต้นจากทางการมองเห็นและการเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็
อืมๆๆ
เราจะมีอาสาแล้วก็มีเรียกว่าเป็นเจ้าหน้าที่สตาฟอะค่ะที่มีความรู้ความสามารถในการที่ผ่านการฝึกฝนมาแล้วว่าเราจะสามารถ support อย่างไรได้บ้างในการมาทำกิจกรรมแบบ
ครับ
on-site ค่ะ ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่สนใจแต่กังวลว่าฉันไปคนเดียวไม่ได้ ฉันไม่มีผู้ดูแล ตรงนี้เรามีการรับรอง support ที่พร้อมมากๆเลยค่ะ รวมถึงโรงแรมที่เราจะพักกันในวันกิจกรรมเนี่ย ก็คือตรวจเช็คมาแล้ว คือดูสถานที่มาแล้วว่าห้องน้ำกว้างเพียงพอไหม วีลแชร์เข้าประตูได้ไหม ทุกอย่างคือ
เอื้ออำนวยให้กับคนพิการได้ด้วย
เอื้ออำนวย ใช่ใช่ค่ะ
อืม
และมีค่าเดินทางให้ด้วยค่ะค่าเดินทางฟรีให้ด้วย
ครับ อืมๆๆแล้วคนที่จะมาสมัครเนี่ยคนทั่วไปก็ได้คนพิการก็ได้แต่ว่าต้องคนพิการที่สามารถที่จะสื่อสารทางคำพูดได้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้เปิดรับเป็นคนพิการ 100% เลยค่ะ
100%เลยนะคนทั่วไปยังไม่รับเข้าไปเนาะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ใช่ค่ะ ไม่ได้รับเป็นคนที่ไม่มีบัตรคนพิการค่ะ
อ๋อ
จะมาได้ในฐานะของผู้ดูแลอะค่ะ
อ๋อ
ก็คือมาพร้อมกับคนพิการ
ครับๆ
แต่ว่าเรามีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนิดหนึ่งสำหรับผู้ดูแล
อืมๆๆ
เพราะว่าเบื้องต้นเราจะเน้นรับคนพิการก่อนน่ะค่ะ
ครับๆดีครับเพราะว่า
เพราะว่าอยากจะให้โอกาสตรงเนี้ยในการ
อา
ที่จะให้คนพิการได้มีโอกาสเรียนรู้ แล้วก็เป็นหนึ่งในนักปฐมพยาบาลจิตใจเบื้องต้นค่ะ
ๆครับ
เพราะมายมองว่าตรงเนี้ยไม่ได้เป็นการสร้างคุณค่าให้คนอื่นเท่านั้น
อืมๆ
แต่ว่าสร้างคุณค่าให้กับตัวเองด้วยค่ะ
ครับผมว่าดีนะคุณมายที่รับเฉพาะคนพิการเพราะอะไรฮะผมมองอย่างหนึ่งว่าเหมือนกับเราคุยกับเด็กที่อายุประมาณสักมัธยมกับให้เด็กมัธยมเขาไปคุยกันเอง มันจะง่ายกว่า และเขาจะเข้าใจซึ่งกันและกันมากกว่า ก็เหมือนกันฮะ ถ้าผมเป็นคนทั่วไปไปอบรมกับคุณไมค์ในโครงการนี้ แต่ผมต้องไปคุยกับคนพิการ ซึ่งผมเป็นคนทั่วไป บางทีมันอาจจะมีช่องเขาเรียกว่ามีเส้นแบ่งเส้นกั้นอยู่นิดนึงอะแต่ถ้าอบรมให้คุณไมค์นี่ทำถูกละ อบรมให้คนพิการโดยเฉพาะเลย และไปคุยกับคนพิการด้วยกันเอง ผมว่านี่แหละมันจะเป็นยาใจที่สุดยอดมากกว่าคนทั่วไปไปทำอีกนะโครงการแบบนี้ผมว่านะฮะ
ค่ะ แต่เป้าหมายปลายทางของเราอะค่ะ
อา
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
คนพิการที่เป็นนักปฐมพยาบาลจิตใจเบื้องต้นน่ะค่ะ ที่จะได้เรียนรู้เทรนนิงจากเราแล้วเนี่ย เขาจะต้องให้การรับฟังปัญหาของคนทั่วไปด้วยนะคะไม่ใช่แค่คนพิการเท่านั้นด้วยเลยค่ะ
ครับ อืมโอ้สามารถที่จะไปคนทั่วไปก็มีเขาเรียกว่าจิตใจช่วงที่ fail ที่ตกก็คนพิการเหล่านี้ก็สามารถไปพูดคุยเปรียบเสมือนเป็นนักจิตวิทยาเลยคนหนึ่งเลย
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่า
ครับ
เราอาจจะไม่ได้นับว่าเป็นนักจิตวิทยา เพราะว่าจะไม่ได้เป็นการให้ข้อมูลที่เหมือนทางโรงพยาบาล
อืม
หรือว่า
ครับ
ทางจิตแพทย์ให้ข้อมูลอะค่ะ
อืมๆๆ
เราเน้นรับฟังมากกว่าแก้ปัญหา คือการฟังเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน
อืม
การที่ช่วยผ่อนคลายปัญหานะคะ ช่วยระบายความกดดัน ความตึงเครียดได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าตรงเนี้ยค่ะ ตัวแพลตฟอร์มที่สุดท้ายแล้วเนี่ยปลายทางของนักปฐมพยาบาลจะได้ไปเป็นอาสาสมัครตรงนั้นน่ะค่ะ จะไม่มีการเปิดเผยด้วยค่ะว่า
อ๋อครับ
คนนี้เป็นคนพิการนะกำลังรับสายคุณอยู่ ดังนั้นเนี่ยผู้ที่โทรเข้ามาจะไม่สามารถทราบได้เลยว่า
อืม อืม
เป็นคนพิการที่คุยกับเขาอยู่ค่ะ
อืมก็เรียกว่าก็คือจะไม่มีการบอกอะไรที่เป็นประวัติอะไรเบื้องหลังอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีตรงนี้เลยค่ะ
นะครับ
ทุกคนเรียนรู้เนาะ
โอ้
พอเรียนรู้แล้วได้ใช้ศักยภาพเท่ากัน โดยที่ไม่มีคำว่าความพิการมาแบ่งแยกค่ะ
อืมดีเลยนะยิ่งถ้าเป็นคนพิการผ่านการอบรมหลักสูตรนี้แล้วไปให้คำปรึกษาหรือว่าไปรับฟังกับคนทั่วไปแล้วทำให้คนทั่วไปแทนที่สมมุติเขาคิดนะคนทั่วไปตอนนี้ fail มากจะฆ่าตัวตายอยู่แล้ววันสองวันเนี้ยรอดพ้นจากปากเหวนรกแห่งการฆ่าตัวตายไปได้คนพิการคนนั้นภูมิใจอย่างยิ่งเลยนะเพราะ
จริง จริงมากๆ
ทำให้คนทั่วไปเนี่ยเปลี่ยนพลิกชีวิตได้เลยอะยิ่งภูมิใจใหญ่เลยนะผมว่าอย่างนี้ดีมากเลย
ค่ะ
นะฮะเป็นการช่วยชีวิตคนน่ะเนาะทีนี้ใครที่จะเข้าร่วมโครงการสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ช่องทางไหนอย่างไรบ้างครับคุณไมค์
ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีใน Facebook ค่ะ ที่มีทางเพจของพม.ก็ได้แชร์ไปแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ
ก็ Facebook ต้นทางเนี่ย เป็น Facebook ส่วนตัวมายเองนะคะ
ครับครับ
ก็ถ้าแบบหาไม่เจอค้นหาจาก Facebook มายก็ได้ค่ะ ค้นว่า มาย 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 3 ครั้งก็จะเจอค่ะ แล้วก็ค้นหรือว่าค้นหาว่า นักปฐมพยาบาลจิตใจเบื้องต้นก็ได้ มายเชื่อว่าจะขึ้นค่อนข้างเยอะเพราะว่ามีการแชร์ค่อนข้างเยอะเป็นร้อยๆแชร์แล้วในตอนนี้อะค่ะ
อา ครับ ครับ
สมัครได้ถึงสิ้นเดือนนี้เลยค่ะ
ครับอ๋อแล้วพิมพ์ไอ้ช่องค้นหาที่บอกว่า My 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 เป็นภาษาอังกฤษ MIND หรือว่าเป็นภาษาไทยเขียนเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
MIND เว้นวรรค MIND เว้นวรรค
3 ครั้ง
MIND ค่ะจะเป็นรูปผู้หญิงใส่เสื้อสีดำยิ้มกว้างๆ <chuckles> หน้าตาแบบนี้
อ๋อยิ้มกว้างๆดูมีรัศมีดูมีราศีแบบนี้นะ
<laughs>
นี่คุณไมค์ผมดูในจอภาพนะคุณมีออร่ามากเลยนะ
เหรอคะมีแสงสะท้อนมาจากหน้าต่างหรือเปล่าคะเลยเห็นเป็นออร่า
ไม่รู้ว่าดูแล้วรู้สึกว่าคุณหน้าอิ่มอะหน้าเต็มอะเป็นคนมีบุญนะเนี่ย
โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยค่ะ
จริงๆดูลักษณะบุคลิกนะดูลักษณะภายทั่วๆไปเนี่ยเขาเรียกโหงวเฮ้งอะดูเป็นคนหน้าอิ่ม
มากค่ะขอบ
หน้าเต็มหน้าอิ่มเนี่ยคนมีบุญ
คุณเป็นคนหน้าอิ่มที่หิวข้าวนะคะ
<laughs> อ่ะต่อไปฝากถึงกันหน่อยคนพิการใครที่สนใจฟังคุณไมค์พูดและอยากจะเข้าไปอบรมอยู่แล้วเนี่ยอ่ะฝากถึงเขากันหน่อยเชิญคุณไมค์ฮะ
ก็ใครที่สนใจโครงการนะคะก็อยากเชิญชวนค่ะให้มาร่วมสมัครเนาะเพราะว่าเป็นโครงการที่ ตั้งใจมากๆแล้วก็เชื่อว่าเป็นประโยชน์มากไม่ใช่สำหรับตัวเองเท่านั้นแต่ว่าสำหรับผู้อื่นด้วยเพราะว่าความรู้ที่เราได้ตั้งใจจะนำมาถ่ายทอดอะค่ะ เป็นความรู้ที่นอกจากตัวเองรู้แล้วสามารถจัดการความเครียดในตัวเองได้สามารถจัดการเรื่องของความกดดันต่างๆหรือว่าในครอบครัวที่เราอาจจะเป็นที่ระบายที่ คนในครอบครัวมาคุยกับเราแล้วเอ้ยทำไมวันนี้สบายใจขึ้นจังเลยแบบไปทำอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังสามารถเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนอื่นได้ด้วยถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยรู้จักกับเขาแต่ว่าเมื่อเขามีความเครียดเขามีความทุกข์เขาติดต่อเราเข้ามา เราก็สามารถเป็นที่ระบายที่รับฟังเป็นนักปฐมพยาบาลจิตใจเบื้องต้นให้กับเขาได้ค่ะ
ครับและที่สำคัญเสริมคุณมาอีกนิดหนึ่งเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่คือการช่วยชีวิตคนฉุดคนจากห้วงเหวแห่งความรู้สึกที่มันเฟลและตกต่ำที่สุดของชีวิตดึงเขาขึ้นมาแทนที่เขาจะไปสู่ความปลิดชีพตัวเองแต่เขาฟื้นคืนขึ้นมาอันนี้บุญยิ่งใหญ่กว่าสร้างเอาเงินสร้างวัดสร้างถาวรวัตถุเป็นหมื่นเป็นแสนล้านนะการช่วยชีวิตคนเนี่ยได้บุญมากกว่าเอาเงินไปสร้างถาวรวัตถุต่างๆอีกขอบคุณคุณไมค์มากเลยขอให้คุณไมค์ทำโครงการนี้ต่อไปอิ่มบุญต่อไปคุณไมค์ เชื่อเถอะ
ขอบคุณมากค่ะ
บุญจะเสริมแล้วก็ส่งให้คุณไมค์ได้รับสิ่งที่ดีๆต่อไปในอนาคตด้วยขอบคุณมากครับคุณไมค์
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับพื้นที่ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่คือคุณไมค์นะครับคุณธิติพรประวัติศรีชัยผู้รับผิดชอบโครงการอบรมพัฒนานักปฐมพยาบาลใจเบื้องต้นในคนพิการเสริมทักษะการรับฟังอย่างเข้าใจเพื่อช่วยเหลือผู้ที่เผชิญความทุกข์ใจในชีวิตประจำวันนั่นเองครับเอาละครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะกลับมาในช่วงที่
ขอบคุณค่ะสวัส
2 เดี๋ยวก่อนพักสักครู่หนึ่ง มีเวลาประมาณ 2 นาทีก่อนถึงเวลาพัก ผมจะนำข่าวต่างๆ มาพูดสักหน่อยหรือว่าพักกันก่อนดีเอาพักกันก่อนดีกว่านะครับพักกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้ามีข่าวสารและมีเรื่องที่จะสัมภาษณ์อีกหลายเรื่องทีเดียวนะครับ พักสักครู่ครับ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทำสร้าง เพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์